ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ วันนี้มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะลงไปปฏิบัติหน้าที่นะคะในการคุมเข้มชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อป้องกันการลักลอบเข้ามาของกลุ่มแรงงานไทยที่ผิดกฎหมายรวมไปถึงกลุ่มลักลอบหลบหนีเข้าเมืองด้วย บรรยากาศที่ชายแดนไทยมาเลเซียในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหลังจากที่หลายฝ่ายกลัวกันค่ะว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียและก็สายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่ระบาดอยู่ในมาเลเซียจะลุกลามมายังประเทศไทยผ่านการหลบหนีเข้าเมืองของกลุ่มคน ล่าสุดนะคะได้มีการร่วมประชุมของกำลังเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะในการที่จะหาหนทางป้องกันการลักลอบตามแนวรั้วชายแดนและก็ช่องทางธรรมชาติค่ะซึ่งอาจจะมีกลุ่มเสี่ยงนะคะที่นำเชื้อเข้ามา ก่อนที่จะมีการปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ได้มีการลงพื้นที่คุมเข้มชายแดนไทยมาเลเซียบริเวณหลักเขตแดนที่ สิบเก้า หมู่ หก ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดาค่ะรวมถึงตลอดแนวชายแดนจังหวัดสงขลาทั้งพื้นที่อำเภอนาทวีและก็สะบ้าย้อยความยาวกว่า หกสิบ กิโลเมตรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะในช่วงนี้ใกล้สิ้นสุดเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดซึ่งอาจจะมีชาวไทยมุสลิมที่อาศัยในมาเลเซียลักลอบกลับเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติโดยไม่ผ่านการคัดกรองหรือว่ามีการกักตัวอย่างถูกต้อง